หลังจากที่ Adobe ได้มาซื้อ Substance ไปทั้งยวง ตั้งแต่ช่วงปีแรกที่ซื้อไปก็ทางผู้ใช้จะต้องจ่ายเป็นรายเดือน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ยังมี license ที่ชื่อว่า Perpetual ซึ่งเป็น license ถาวรที่เราจะซื้อทีเดียวแล้วใช้ไปได้ตลอดยาวๆ ความแตกต่างคือเราจะไม่สามารถเข้าถึงอุปกรณ์เสริมต่างๆของเขาได้ คนที่จะเข้าไปใช้ได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ subscription แบบเป็นรายปี การที่เราจะใช้ซอฟต์แวร์สักหนึ่งซอฟต์แวร์เนี่ยเราจะต้องซื้อมันนะอย่างเช่นโปรแกรม Autodesk Maya ที่ผมใช้เป็นโปรแกรมหลักเนี่ยในสมัยที่เขาขายขาดเนี่ยหนึ่ง license เนี่ยมีราคาประมาณ 180,000 บาท มันก็ถือว่าเป็นราคาสูง หลังจากนั้นมาเป็นระยะเวลานาน พอมายาเนี่ยมีการเปลี่ยนโมเดลการสร้างรายได้ไปเป็นแบบ Subscription รายปีเนี่ยตกประมาณปีละเกือบ 40,000 บาทเนี่ยสำหรับการซื้อในจำนวน license ที่ไม่มาก ในฐานะผู้ประกอบการที่จะต้องซื้อโปรแกรมเหล่านี้ก็คิดถึง license แบบซื้อขาดทันทีว่าในสมัยนู้นถ้าเราซื้อไปในราคา180,000เนี่ย มันทีเดียวแล้วจบ มันเยอะจริงแต่ว่ามันจบภายในครั้งเดียว แต่วันนี้มันไม่มีละ มันก็จะเป็นแบบ subscription ดังนั้นเราก็ต้องปรับตัวตามแต่ผู้ให้บริการที่เขาให้บริการเรา เราไม่สามารถทำอะไรได้เพราะเราไม่สามารถสร้างโปรแกรมขึ้นมาใช้งานเองได้ ก่อนอื่นเราเข้ามาลอง survey ในเว็บไซต์ของเขาก่อน จากเดิม Substance Painter เนี่ย ถ้าเรา search หาวันนี้เนี่ย มันจะเป็นชื่อ substance3d.com ไปแล้วนะ เข้ามาดูเนี่ย เราจะพบกับเครื่องมือที่ดูน่าใช้มาก ๆ เลย แล้วก็ดูสามารถที่จะจัดซีนเบื้องต้นได้ วาง Material ทำ Presentation อะไรอย่างเงี้ยได้ดีขึ้น มันดูคล้าย ๆ กับโปรแกรมที่มัน compact ในโปรแกรมเดียวเลย คือใช้งานทุก ๆ อย่างสร้างจากในนี้ได้ ในตัว Renderer ที่มีมาให้แล้ว ที่ชื่อ iRay ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีมาก ๆ แล้วในขณะนั้นเนี่ยโปรแกรม Substance Painter ที่เราจะต้องซื้อขาดเนี่ยราคาอยู่ประมาณ 4,000 5,000 เอง ซึ่งคุ้มมาก ๆ เราจะมาลองเริ่มดูกันสิ่งแรกที่เปลี่ยนไปก็จะเหมือนกับทางที่ Google ทำการเปลี่ยนโลโก้ของตัวเองทำให้ผู้ใช้ที่อยู่ทางฝั่ง mobile หลายคนเนี่ยก็รู้สึกว่าอิทธิพลของเจ้าของนายใหญ่คือ Adobe เนี่ยก็ได้ส่งผลมาถึง Substance ทั้งหมดในเครือ ก็เลยทำให้ โลโก้ทั้งหมดของ Substance ไม่ว่าจะเป็น Substance Painter Substance Designer มันก็เลยเปลี่ยนมาดูเป็นในเครือ Adobe สุดๆ คนสาย Substance นี่ไม่คุ้นตาแน่ เพราะว่าตัว S ที่เราเคยเห็นไม่มีแล้ว กลายเป็น PT พวกโปรแกรมที่ใช้ทำผสม procedural texture ก็กลายเป็น Adobe Substance Designer เขาก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่อยู่ทางฝั่งขายขาด หรือว่าคนที่ถือ license ที่เรียกว่า perpetual license เนี่ยอยู่เป็นจำนวนหนึ่งเขาก็จะถามว่าแล้วคนที่ถือ license ที่เป็น perpetual ถาวรเนี่ยจะทำยังไงจะยังใช้ได้อยู่ไหม ซึ่งโดยปกติที่ทุกๆโปรแกรมทำกันมาก็คือ ใครก็ตามที่มี license ถาวร ยังคงใช้โปรแกรมในเวอร์ชันนั้นได้อยู่ แต่แค่เพียงว่ามันอาจจะไม่มีอะไรอัปเดตมาใหม่ มันอาจจะไม่มี tool ไม่มีเครื่องมือใหม่ๆ และอีกอย่างคือเราจะไม่เข้าถึงสิทธิพิเศษในการเข้าไปใช้งานพวกซอสต่างๆ online library ของเขาพวก bridge ต่างๆ ที่เอาไว้เชื่อมไปยังโปรแกรมต่างๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในตอนนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนตัว standalone โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งเลย ที่จะมาช่วยให้เราจัดการงาน 3D ได้เนี่ยได้อารมณ์คล้ายๆ กับใช้โปรแกรม 3D เลย แต่ว่าจบอยู่ภายใน ตัว Substance เนี่ยซึ่งมันก็คือ Substance 3D Sampler แล้วก็ 3D Stager นะมันก็เป็น Product ที่จะมาช่วยให้คนที่อยู่ในสายงานที่ในอดีตอาจจะไม่สามารถมาใช้พวก 3D ก็จะมีเครื่องมือตัวนี้ ไม่แปลกเลยที่ Substance Painter ในเวอร์ชันที่เรารู้จักจะต้องถูกซื้อโดย Adobe เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่ powerful สุดๆ แล้วก็เป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนกระบวนการทำงานที่ทำให้เราทำงานออกมาได้ในเวลาที่เร็วขึ้น แล้วก็ได้คุณภาพที่เรียกว่าหมดจดมากขึ้น ถ้าเกิดใครที่อยากจะรู้รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของ license เนี่ยแนะนำว่าให้เลื่อนลงมาอ่านด้านล่างครับ ในเว็บไซต์ Substance ในช่วงต้นปีเนี่ยก่อนที่เขาจะมาเปลี่ยนเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ที่ดูปกคลุมด้วย Adobe มากขึ้นเนี่ยมันจะยังมีข้อมูลการซื้อ license ที่เป็นแบบถาวรเนี่ยมันมีอยู่ แต่ว่ามันแอบอยู่ทำซะยังกับไม่อยากให้เราหาเจอเลย มันจะแอบอยู่ข้างใน หลายครั้งเราจะต้องไป search จาก Google เข้ามาก่อนว่า Perpetual License Substance Painter อะไรทำนองนี้เราถึงจะเข้ามาแล้วเข้าไปลิงก์ถูกแล้วก็เข้าไปซื้อใน Steam แต่ในวันนี้เรามาเลื่อนดูในเว็บตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่มีแล้ว Perpetual License มันไม่ถูกนำเสนอออกมาแล้วนะผมก็เลยลองไป search หาข้อมูลดูทางเว็บไซต์เนี่ย Substance 3D เนี่ยเขาไม่มีการให้ซื้อโปรแกรมในแบบซื้อขาดบนเว็บไซต์เขา แต่ว่ามันยังมีถูกวางจำหน่ายอยู่ทาง Steam นะดังนั้นเนี่ยคนส่วนหนึ่งก็เข้าไปซื้อทาง Steam โปรแกรมที่คุณได้ไปอ่ะใช้งานได้ดีทุกอย่างเลย ยกเว้นไม่สามารถที่จะอัปเดตฟีเจอร์ต่างๆ ตามได้ทีนี้เรื่องนี้ก็มีคนถามเยอะมากว่าถ้าเกิดโปรแกรมมันอัปเดตไม่ได้เนี่ยมันจะมีผลอะไรกับชีวิตไหม หรือว่าเราจะพลาดฟีเจอร์ดีๆไปไหม ในมุมคนทำงานจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าโปรแกรมในอดีตเนี่ยเวลามันจะออกเนี่ย2-3 ปีเนี่ยมันออก 1 ครั้งคือมันเปลี่ยนเวอร์ชัน1ครั้ง แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันออกทุกปี และบางโปรแกรมเนี่ยใน 1 ปีเนี่ยมันออกหลายครั้ง ดังนั้นแนวโน้มดูแล้วเนี่ยโปรแกรมลักษณะเนี้ยมันน่าจะมีการออกเป็นเวอร์ชันเป็น beta อะไรเงี้ยออกมาเยอะแน่นอน เราไม่จำเป็นต้องไปวิ่งตามหรอก เราใช้โปรแกรมในสักเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเวอร์ชันเก่า อย่างเช่น Substance เนี่ยผมใช้เวอร์ชัน2018 ที่ผมซื้อมาครั้งแรก แล้วผมก็ไปซื้อเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเป็นเวอร์ชัน2021 ตอนนั้นทั้งหมดที่ซื้อเนี่ยเป็นแบบถาวร ใน 2018 ไปถึง 2021 เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ที่ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเพิ่มขึ้นมาประมาณ 2-3 ฟีเจอร์ ผมก็เลยซื้อใหม่ และเท่าที่ได้ใช้งานมันในเวอร์ชัน 2021 ในตอนช่วงต้นปีที่ผมซื้อเนี่ยผมคิดว่าผมสามารถจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยไปได้ตลอดเลย โดยที่ไม่ต้องมีฟีเจอร์อะไรมาให้ผมแล้วผมใช้ไปเนี่ยผมยังไม่รู้สึกว่าติดขัดอะไร ใครก็ตามที่ถือ Perpetual License อยู่ แล้วต้องการที่จะเปลี่ยนไปใช้แบบ Subscription จะได้ส่วนลดเหมือนเป็นเทคนิคที่จะชี้ชวนให้เราอะไป Subscription เป็นรายปีประมาณนั้นเหมือนกับว่าคุณจ่ายถูกกว่า แล้วคุณก็ได้ฟีเจอร์ที่มากกว่า ซึ่งอันนั้นก็แล้วแต่ว่าใครจะมองยังไง ใครจะเอาไปใช้งานยังไง ปัจจัยในเรื่องของราคาที่ Substance พยายามจะเปลี่ยนทุกๆอย่างให้เป็น Subscription เนี่ย มันอาจจะกระทบกับคนที่ไม่ใช่มืออาชีพไม่ได้ทำงาน อาจจะเป็นคนที่เริ่มต้นเรียนรู้อะไรแบบนี้ก็จะติดว่าเอ้ยเราจะต้องจ่ายค่าโปรแกรม1,000กว่าบาทต่อเดือนไม่น้อยนะ ซึ่งอันนั้นผมเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่โดยมากโปรแกรมพวกนี้เขาจะวาง position ตัวเองเนี่ยไว้สำหรับคนที่ทำงาน ดังนั้นเขาก็จะโฟกัสไปที่ตลาดงานตลาดของ user ที่อยู่ทั่วโลก และบริษัทระดับ Adobe เนี่ยเขาก็เป็นบริษัทที่เหมือนเป็น monopoly ในโลกของโปรแกรมกราฟิกอ่ะคือเขาคือที่สุดแล้ว ดังนั้น Data ที่เขารู้เนี่ย user ที่ไหนจ่ายเท่าไหร่ มีคนใช้เท่าไหร่ Product ตัวไหนคนใช้แบบไหนมากที่สุดเขาก็จะพัฒนาทุกอย่างจาก Data ที่เขามี การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ผมก็เชื่อว่าเขาก็คงมองแล้วว่าไอ้ตลาดตรงนี้เป็นตลาดที่มันจะทำให้มีคนเข้ามาใช้งานมากขึ้น เพื่อทำให้ User เนี่ยยังคงอยู่กับเขาไม่สวิตช์โปรแกรมเนี่ยเขาก็จะต้อง develop feature ต่างๆเนี่ยให้มันดีพอ เท่าที่ผมดูในเว็บไซต์ที่เขาทำใหม่เนี่ยใครดูก็ว้าวแน่นอน มัน compact มาก มันทำได้ทุกอย่างเลย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยอ่ะสำหรับคนที่อยู่สายกราฟิกเนี่ยอาจจะมาจับโปรแกรมตัวนี้เรียนรู้กับมัน มันไม่ได้ยากเกินไป เอามันไปใช้สร้างงานเลย งานภาพนิ่งนี่สบายเลย อีกหน่อยเนี่ยผมว่ามันอาจจะไปยันแอนิเมชันเลยก็ได้ อาจจะไปเหมือนพวก KeyShot ที่ทำเป็นแอนิเมชันสั้นๆ หรือที่ไม่ซับซ้อนมากได้ มันอาจจะตอบโจทย์งานบางประเภทได้ สิ่งที่เขาเขียนอธิบายนะฮะ perpetual license เนี่ย the perpetual license you already own remain active คนที่ซื้อไปแล้วแบบถาวรยังคงใช้ได้อยู่นะ ขอย้ำว่ายังคงใช้ได้อยู่ไปเรื่อยๆ แค่เพียงว่ามันอาจจะอัปเดตไม่ได้ ทัศนะส่วนตัวของผมคือผมบอกแล้วว่าท่านไม่ต้องกังวล ถ้าเกิดว่าท่านไม่อัปเดตท่านก็ใช้ทำงานได้ไปอีกนาน เมื่อเช้านี้ตอนผมเปิดโปรแกรมของผมขึ้นมาเนี่ย มันก็ทำการอัปเดตแล้วก็ install ฟีเจอร์ใหม่ลงไปให้เลย หน้าตาของ Substance Painter ที่ผมเปิดมาเนี่ย อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่แล้ว สังเกตจากโลโก้ของมันกลายเป็นโลโก้ที่ดูเป็นในเครือ Adobe อย่างเต็มตัวสำหรับในวันนี้นะครับ นี่คือเนื้อหาที่เรานำมาฝากท่านขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ